สวัสดีจ้าพบพ้อกับแม่ใหญ่ณีเยอรมันอีกแล้วจ้า อันมาเด้อพี่น้องกินข้าวอีกจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่ณีมีเมนูแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ ป่นปลาทูเด้อจ้ะ ป่นปลาทูแล้วก็ลวกผักจ้ะ อ่าผักแขกคือจังแม่ใหญ่ณีเว้าสู่ฟังเนาะจ้าแล้วก็ มีแตงเนาะพี่น้องคือเก่าจ้าแตงแล้วก็มีทอดไข่จ้ามื้อนี้แล้วก็ปลาทูอีกสองตัวจ้า แล้วก็มีข้าวเหนียวของเรานี่แหละมาได้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้า โอ้ยแม่ใหญ่นี่ก็หิวข้าวคือเก่า อัน จังว่าน้องพี่น้องเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานกลับมากะ หิวข้าวคือเก่าเลยจ้า อืม ป้าพี่น้อง บ่น่าเชื่อเลย แซ่บคัก อืม มีบักเขือแล้วจ้า อืม พี่น้อง ตายบัดเนี่ยพี่นี่ตายมา ป่นปลาทูยัง สุดสะพรึงเลย อืม ได้บรรยากาศ กินป่นปลาทูหน้าหนาว มีผักลวกจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินบ่เบิดเด้อผู้เดียวมาจ้ะ อืม ผักอันนี้ก็กรอบแล้วฮะ เบ้ย ของเขา ให้พี่น้องเห็นนำนะจ๊ะ คุยเอาป่นปาก อัน ใส่บักพริกอัน ใส่บักพริกหนุ่มด้วยจ้ะ บักพริกจี้อะจ้า อืม แตงสดๆปะเนี่ยอืม ป๊าด ทั้งกรอบทั้งหวานเลยจ้ะผักผักตัวนี้นะจ๊ะ อืม อยากคุยให้พี่น้องเห็นมา เอาพี่น้องอืมโอ้โอ้โอ้คำเขาเนี่ย อืม ไปแล้วบัด คำเขามันยังนี่เหีย <laughs> ย้อนอยากให้พี่น้องแซ่บนะมันพี่น้องเนาะ อันวิธีทำอยู่อันอยู่ในคลิปคลิปสั้นเด้อจ้า พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เด้อจ้า ป่นปลาทู กินกับปลาทูเนาะ อืมใบเขาพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ใบเขา อืมแซ่บคัก คือเขาว่างระวังกลางจ้ะ ปลาทูนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกเนี่ยจี้เอาเด้อจ้ะ ผักกระเฉดก็ยังเหลืออยู่ อือหือ ไม่ได้น่าแซ่บๆมา ทอดไข่ก็แซ่บ ทอดไข่ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะจ๊ะ ใส่มะเขือเทศหน่อยนะจ๊ะ แต่เขาใส่มันมะเขือเทศเนาะพี่น้อง ผงชูรสห้างเสียบ่ได้ใส่นะจ๊ะ มะเขือเทศมันหวานอยู่แล้วจ้า เขายังห่อนห่วยๆอยู่พี่น้อง หนึ่งใหม่ๆ อืม บายบัดทู่เนาะพี่น้อง ตอนเบรกนิดหน่อยไหม แซ่บตอนนี้ก็แซ่บ ได้บรรยากาศคักมาก แม่ใหญ่ณีเอิ้นแต่ ถั่วแขก ทอดไข่เนี่ยใส่พริกกัน พริกเม็ดเขียวๆอัน ป้อมๆอ่ะเจ้า สั่นๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่พริกอันเนี้ยเผ็ดอีหลี เพื่อนร่วมงานเอามาฝากจ้ะ ทอดใส่ไข่แซ่บๆพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้ อืมที่ทางบ้านน่ะ ก็แซ่บค่ะแซ่บ อืม อืม ที่เห็นตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาทูอันป่นปลาทู ถ้วยยัง อยากกันจำเนาะพี่น้องแซ่บเนาะ อืม ทอดเองป่นเอง โอ้ย อืม พี่น้องข่อยสิบ่เห็น อืม อืมแข้งไว้ก่อน มามา ดูทิปใดแดนใดมาเด้อ มาถ่ายเลยเด้อ อืม ทอดไข่กินกับข้าวเหนียว นี่แหละตัวมันแม่นนะพี่น้องเนี่ย กรอบครับ เอา ไปแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยกินผู้เดียวบ่เบิดอีกแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ คือบ่มีผู้ใดมากินช่วยนะวะ อืม กินผู้เดียวบ่ต้องจำนะจ๊ะ คุยเอาพี่น้องคุยเอา อืม มีกลางก็เอาออกแล้วจ้ะ อืม อืม ตอนนี้ก็ จักโมงแล้วเนาะ อืมสิหกโมงแล้วจ้ะพี่น้อง แม่นี่เลยอั่นเลยได้อั่น อุ๊ยไต่ไฟมาเร็วกินข้าวข้าวเหี่ย เปิดไฟคือเอาพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องบ่เห็นแม่นี่เลยจ้ะ อืม บ่ บักเขือกับป่นเนาะ แนวเข้ากันเด้อ เกี่ยวข้าวเนาะ ป่นปลาทู กันไปเกี่ยวข้าวนะ จำยามมื้อเช้าแม่นพี่น้อง แม่นี่บ่ลืมเลยจ้ะ เจ้าบ้าน เอาพี่น้องเอาอืมบ่ได้โชว์เลย อืม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วจะกินแล้ว มาเคลียร์คืนบัดนี้อืม แต่ตอนนี้ กินมะเขือนี่กับ อยู่ง่าย กินง่ายอยู่ง่ายสุดยอดนะพี่น้องเว้ยแม่นี่บ่ได้เว้าโดนแล้วเด้ สโลแกนแหม สร้างสิลืมเนาะพี่น้องทอดไข่มาอย่างนี้ บะ อ๋อ ลงสีเริ่มช้าลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม กลางปลาทู ปลาทูเล็มหัวนี่แซ่บตัว อืม คิดฮอดพ่อใหญ่อยู่เด้อจ้ะ บ่ทันได้มาเด้อจ้ะ อืมหัวปลาทูไหมพี่น้อง ปาด อืมกรอบ อืม อิ่ม กินผู้เดียวบ่เบิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้ะ โอ้ยแซ่บแฮง พี่น้องเอ้ยแซ่บแฮง บ่เบิดคือเก่าแหละจ้ะ กินผู้เดียวเนาะ พี่น้อง นี่แหละจ้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะแม่ใหญ่ณีฝากไว้ในเด้อกับเมนูอัน ป่นปลาทู แล้วก็ทอดไข่เนาะจ้ะแล้วก็ปลาทูสามตัวที่เฮาก็เอามาป่นตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันป่นหลายก็สิกินบ่เบิดแต่ป่นตัวเดียวก็ พอแห้งเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ กินง่ายอยู่ง่ายนั่นแหละเนาะจ้ะสโลแกนก็คือ เฮ็ดพออยู่พอกินเนาะพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดเวอร์วังอลังการขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ใหญ่ณีเยอรมันแหน่เด้อจ้าจั่งใดก็อันนั้นเบิ่งแยงกันแหน่เด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าอันอันนั้น เอฟ ซี หรือว่าอันผู้ติดตามผู้ดูอันดูคลิปแม่ใหญ่ณีอยู่ตลอดเด้อจ้าจั่งใดก็ขอให้มีความสุขกันหมู่เจ้าก็เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆเด้อจ้าเฮ็ดหยังก็ให้สมความปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะอันแค่นี้ล่ะจ้าสวัสดีจ้าจู้